หนึ่งคำพูดติดปากนะคะ ที่ทำให้ชีวิตคุณไม่ไปไหนสักทีค่ะคำว่าเรื่อยๆ ตอนนี้ขายของเป็นยังไงบ้างคะ อ๋อ ก็เอ่อเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้มีแฟนหรือยังคะ อ๋อ ตอนนี้ก็เออเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้การเงินเป็นยังไงบ้าง ดีไหม สุดยอดเลยไหม อ๋อ เออ เรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ คุณตอบแบบนี้ตลอดเวลาด้วยคำพูดที่ติดปาก หรือเป็นคำพูดที่คุณไม่ค่อยใส่ใจอะไรสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณก็เลยไม่ไปไหนสักที ชีวิตคุณก็เลยเรื่อยๆอยู่แบบนี้ไงคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะ กฎแห่งการดึงดูดนะคะทำงานตลอดเวลาคุณบอกว่าเรื่อยๆ จิตใต้สำนึกก็เลยบอกว่าเรื่อยๆกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ สุดยอดเลย มันดีมากเลย วันนี้เออขายของเป็นยังไงบ้างคะ สุดยอดมากเลย มันดีมากเลย มีแฟนหรือยังคะ มีแล้ว มันสุดยอดมากเลย ดีมากเลย อย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ เออจากสถานการณ์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ กิจการ มันดีมากเลย มันสุดยอดมากเลย คุณต้องตอบแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอคุณตอบแบบนี้ปุ๊บทำไมคะ จิตใต้สำนึกบอกว่าต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณก็จะมีแต่เรื่องดีๆขึ้นดีมากเลย มันสุดยอดมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ท่องไว้คำนี้นะคะ สุดยอดมากเลย ดีมากเลย